เทคนิคการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัย ปัจจุบันการเจริญเติบโตทางภาคอุตสาหกรรม นับวันจะทวีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้คนทำงานกับเครื่องจักรและเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งจะต้องสัมผัสกับวัสดุหรือวัตถุดิบในรูปแบบต่างๆ เช่น สารเคมีต่างๆ หรือสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่อยู่ภายในโรงงานอุตสาหกรรม เช่น ความร้อน ความเย็น หรือเสียงดังเป็นต้น ผลจากการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมต่างๆ ทำให้ผู้ปฏิบัติงานต้องทำงานอยู่ในสภาพที่เสี่ยง และอันตรายต่างๆ เพิ่มมากขึ้น โดยจะเห็นได้จากตัวอย่าง การเกิดอุบัติเหตุของโรงงานต่างๆ ที่ผ่านมานำมาซึ่งความสูญเสีย ทั้งทางตรงและทางอ้อม สำหรับแนวทางในการลดและการควบคุมความสูญเสียจากอุบัติเหตุต่างๆ นั้น ในปัจจุบันก็จะมีเครื่องมือทางการบริหารความปลอดภัยหลาย ๆ เครื่องมือด้วยกัน และเครื่องมืออีกประเภทหนึ่งที่นิยมนำมาใช้เป็นเครื่องมือในเชิงรุก คือ การวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง การวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยคืออะไร การวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยคือ การค้นหาอันตรายหรืออุบัติเหตุต่างๆ ที่มีอยู่ในงาน โดยจะพิจารณาในแต่ละขั้นตอนของการปฏิบัติงาน เพื่อหามาตรการควบคุมอันตรายหรืออุบัติเหตุนั้นๆ ไม่ให้เกิดขึ้น ใครเป็นผู้วิเคราะห์งาน บุคคลที่ควรเป็นผู้วิเคราะห์งานคือ คนที่รู้รายละเอียดของงานนั้นๆ จะเป็นผู้ที่เหมาะที่สุดสำหรับทำหน้าที่ในการวิเคราะห์งาน เช่น หัวหน้างาน หรือผู้จัดการหน่วยงานต่างๆ เป็นต้น หลักเกณฑ์ในการเลือกงานเพื่อทำการวิเคราะห์งาน งานประเภทไหนบ้างที่ควรนำมาวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัย ให้ยึดหลักเกณฑ์ง่ายๆ คือ งานที่มีอันตรายมากๆ งานที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ หรืองานที่มีจำนวนคนปฏิบัติงานมาก หลักเกณฑ์ที่ยกตัวอย่างมาข้างต้น มักจะใช้เป็นเกณฑ์การเลือกงานเพื่อทำการวิเคราะห์ ขั้นตอนการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัย แบ่งออกได้เป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. การเลือกงานที่จะทำการวิเคราะห์ 2. การแบ่งงานออกเป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานหลักๆ 3. ค้นหาอันตรายจากขั้นตอนการปฏิบัติงานแต่ละขั้นโดยละเอียด 4. กำหนดมาตรการควบคุมอันตรายที่มีอยู่ในแต่ละขั้นตอนนั้นๆ ขั้นตอนที่ 1 การเลือกงานที่จะทำการวิเคราะห์ โดยให้หัวหน้างานพิจารณาเลือกงานที่อยู่ในความรับผิดชอบมาทำการวิเคราะห์ โดยดูจากงานที่มีอันตรายมากๆ หรือเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ เช่น บริษัท ABC จำกัด มักเกิดอุบัติเหตุจากการใช้เครื่องเจียชิ้นงาน ก็ให้เลือกงานนั้นมาทำการวิเคราะห์ ขั้นตอนที่ 2 แบ่งงานออกเป็นขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนนี้ให้ผู้ทำการวิเคราะห์แบ่งงานออกมาเป็นขั้นตอนหลักๆที่สำคัญเช่น งานเจียชิ้นงาน สามารถแบ่งออกเป็นขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นตอนการเตรียมเครื่องเจีย 2. เจียชิ้นงาน 3. ปิดเครื่องเจียเมื่อเจียชิ้นงานเสร็จ ขั้นตอนที่ 3 ค้นหาอันตรายจากขั้นตอนการปฏิบัติงานแต่ละขั้นตอน โดยจะต้องหาอย่างละเอียด เช่น งานเจียชิ้นงาน ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมเครื่องเจีย อันตรายที่เกิดขึ้นในขั้นตอนนี้คือ ถูกไฟดูดจากการเสียบปลั๊กไฟ หรือยกสวิตช์ไฟเพื่อเดินเครื่องเจีย ขั้นตอนที่ 2 ขณะเจียชิ้นงาน อันตรายที่เกิดขึ้นคือ สะเก็ดไฟจากการเจียจะกระเด็นเข้าตา หรือมือถูกหินเจียบาดมือ หรือถูกไฟดูดจากเครื่องเจียที่ชำรุด ขั้นตอนที่ 3 ปิดเครื่องเจียเมื่อเจียชิ้นงานเสร็จ อันตรายที่เกิดขึ้นเช่น ถูกไฟดูด เป็นต้น ขั้นตอนที่ 4 การกำหนดมาตรการควบคุมอันตรายที่เกิดขึ้น ในขั้นตอนนี้เมื่อทราบอันตรายที่เกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนของการทำงานแล้ว ผู้ทำการวิเคราะห์ก็จะต้องเสนอแนะมาตรการที่จะมาควบคุม เพื่อไม่ให้อันตรายดังกล่าวเกิดขึ้น โดยหลักเกณฑ์การหามาตรการควบคุม ให้ผู้ทำการวิเคราะห์พิจารณาที่ต้นเหตุของอุบัติเหตุเป็นเกณฑ์ เช่น ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมเครื่องเจีย อาจมีอันตรายคือ ถูกไฟดูด สาเหตุมาจากสวิตช์เครื่องเจียที่ชำรุด ฉะนั้นมาตรการการควบคุมคือ ตรวจสอบปลั๊กก่อนว่าชำรุดหรือไม่ และมือต้องไม่เปียกน้ำ หรือใช้การต่อเข้ากับเบรกเกอร์แทนการเสียบปลั๊ก ขั้นตอนที่ 2 การเจียชิ้นงาน มีอันตรายคือ ถูกสะเก็ดไฟกระเด็นเข้าตา การควบคุมป้องกันคือ การสวมใส่แว่นตากันสะเก็ด การติดการ์ดป้องกันสะเก็ด ส่วนอันตรายที่มือถูกหินเจียป้องกันโดยการสวมถุงมือหนัง หรือการจับชิ้นงานด้วยคีม หรือเครื่องจับชิ้นงาน และการป้องกันการถูกไฟดูดจากเครื่องเจีย โดยการต่อสายดินที่เครื่องเจีย ขั้นตอนที่ 3 ปิดเครื่องเจียเมื่อใช้งานเสร็จ อันตรายที่เกิดขึ้นคือถูกไฟดูด การป้องกันคือการติดสวิตช์เบรกเกอร์แทนการเสียบปลั๊ก และเวลาดึงปลั๊กออกมือห้ามเปียกน้ำเป็นต้น ทั้งหมดคือ 4 ขั้นตอนหลักๆของการวิจัยงานเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อทำการวิเคราะห์แล้ว มาตรการการควบคุมที่กำหนดไว้นั้น หน่วยงานจะต้องมีความมั่นใจว่า มาตรการดังกล่าวได้ถูกนำไปปฏิบัติจริง ความปลอดภัยจึงจะเกิดขึ้น เพราะหากไม่นำไปปฏิบัติแล้ว อันตรายก็ยังคงอยู่นั่นเอง และหลังจากทำการวิเคราะห์และนำไปปฏิบัติแล้ว ในแต่ละปีผู้ทำการวิเคราะห์ควรนำข้อมูลจากการวิเคราะห์แล้ว มาทำการทบทวนเพื่อพิจารณาหามาตรการอื่นๆ ควบคุมอันตรายเพิ่มเติม เพื่อสร้างความมั่นใจต่อผู้ปฏิบัติงานให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง